สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเฮานะคะ ในช่องสาวภูไท Channel จ้า
ครับ
วันนี้กะอยู่ที่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์คือเก่านะคะ
ครับ
วันนี้สาวภูไทเฮาตรงข้ามโรงเรียนบ้านซับสว่างเนาะ ป่าชุมชนบ้านซับสว่างค่ะ
ครับ
มาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าเนาะ เมื่อวานนี้หมานเห็ดนาแล มื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยัง
ครับ
ไปลุ้นกันเลยค่ะ
ไปครับ พอแล้วครับ มานี่เบิ่ง
เห็ดเผิ้งข้าวเหนียวนะคะ
โอ้ สีดอกงามๆเลย
สีดอกงาม
ดอกนั้นเบิ่ง ล่มแล้ว
มีติดฮอดขี้หินจักเม็ด โอ้ ป่านี้สาวภูไทเว้นมื้อหนึ่งนะคะ ไม่ได้ขึ้นมา โอ้
นี่ครับ สี่ดอกแรกแห้งมา มีอีกดอกหนึ่งปุ๊ ไงนี่ ไปเบิ่งดู จะได้บ่ นี่ เป็นไงจ๊ะ เป็นไงครับ ได้ไหม
ได้อยู่ โอ้ ดอกใหญ่ขนาดเลย
เห็ดดินครับ ดอกใหญ่นะ ดอกตูมครับ
แข็ง
น้ำลุ้นน้ำเชียร์นำกันเก่าละ มื้อนี้ก็ได้ เนาะ สวัสดีนิดแล้วครับ เฮ็ดไปเลย ป๊าด ดอกใหญ่เลย ป๊าด อันนี้เพิ่งเขากำนะครับ
โอ้ ดอกใหญ่เลยคุณนะ
มีสองดอกครับ
โอ้ย ดอกงามขนาดเลย
ย่างไกลเติบครับ เอาไปเห็นอีก
ป่านี่ สักก็ได้เห็นมีกี่ดอกเนาะ
นี่สองโน้นนะครับนี่
ของแท้
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ว่าใหญ่แท้นี่
เบิ่ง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 
ป๊าด
เป็นได ลึกขนาดเลยบ่เฮ้ย
โอ้โห
พู้นเนาะ
ดอกเดียวมันผ่าคักๆครับ เก่งเด้
ผ่าจัก 10 เนาะ ผ่าจัก 10 แบ่งเดียวกินบ่
เอา ใหญ่ป่าใหม่แล้วครับ หากเห็นดอกแรกนี่ละ
จักแม่นเป็นอะไรดูเนาะ
ไปจ่อเบิ่งเห็ดอัน
นั่นแหละ
เห็ดเล่บัดนี้ ไป ไป นะครับ
เห็ดเลยนะ
นี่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  เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งแดงข้ามดอกไง โอ้ย
ทางคุณก็เอากระต่ายจองไว้แล้ว
จองไว้แล้วบ่
แม่น
ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน โอ้ย เห็ดนั่นเลยครับ สองดอกมางามหนึ่ง สามบ่ โอ้ ผมครับ นี่ครับ
โอ้งามแท้ สงสัยเมื่อวานนี้เพิ่นตูมเขาก็เลยไม่เห็นเนาะ
นี่เจ้าคือ
โอ้ยนมกวางดอกนึงนี่กู ละโงกนมกวางนะคะ เพิ่นยังไม่ทันได้เคยซิมก็เยอะซิมนะคะแซ่บ
โอ้นี่
โอ้ยงามเด้
โอ้เมื่อวานนี่บ่เห็น ใต้ใบตอง
คือนอนตรงนี้แล้วโอ้แข็งดีแต่
เฮาเคี่ยวหญ้า
บ่
นี่ครับอยู่นี่อีกหนึ่งดอกสวยๆ
โอ้ยดอกใหญ่ขนาดเลย ค่อยเห็น
อ๋อเห็ดผึ้งไปเลยนี่
ให้เพิ่งแดงขาลาย อู้ก็เป็นดอกเดียวเลย เนาะ
รอบหน้าพุ่นแล้วจังสิหลายคือว่า เบิ่งมื้อนี้เท่านั้น
จักป่าระบุ
หลายปลาแล้ว กอครับอันนี้
เฮ็ดก่อเฮ้ย
ก่อเลยบ่
อืม
เห็นบ่ครับ นี่เพิ่นลี่นะ เห็ดผึ้งเขากำ
โอ้งามขนาดเลย คือว่าเห็นอีดอกนึงแม่นอยู่บ่ นี่ดิ โอ้นั่นน่ะ เห็นบ่
เห็น นี่ครับ โอ้พี่
ตูมขนาดเลย อื้อหือ
มึงจับหน่อยหนึ่งล่มเบิดเลยบางอย่างนี่สามดอกครับ ยุบนี่ โอ้โทษโทษ
อื้อหือ
ย่างไปยังมากะพอได้เล่มอยู่ครับปาดปาด ดงเฮ็ดมันละโงกน้องกวางครับเบิ่งพี่ นี่ มุมนี้ก็หลายดอกครับ
อื้อหือ
ใครอยู่บ่ยังบ่ได้เอ็นบานครับ ทางไม้หลาย
ตุ่มๆ บ่มีใครแน่เด้เนาะ
มึงทางนี้ครับนี่ เป็นจุ่มอยู่ มีบานอยู่ดอกหนึ่ง ว้าด เป็น 10 ดอกครับ อยู่หม่องเดียว คนหลายมื้อนี้
หลายมากๆ
โอ้ หลายดอกตัวน่ะ
โอ้โห เบิ่ง
มึง
ยังอยู่
จ่งไว้ดอกหนึ่ง
มีอีกอยู่ได๋ มีอันนี้หมดได๋
แม่นบ่
แม่น
หมู่ใหญ่คัก โอ้ อยู่นี่บ่
แม่น เห็นเนาะ ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่
โอ้ สวยแท้
ทั้งสวยทั้งแซ่บเด้นี่
เอา หามืออีกก่อนนะ เห็นอีกครับ
เลาะนี่ล่ะ
นี่ครับ เห็ดเผิ้งทหารสองดอก งาม อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ เห็ดเผิ้งทหารนะคะ ดอกงามขนาด
นี่ครับ ระโงกนกกวาง งามดอกหนึ่ง นี่ครับ บานก็มีไหม เผิ้งครับอยู่นี่
โอ้ ขายาวขนาด เดี๋ยวเพิ่นดันไปตรงนี้นะ เผิ้งทหารนะคะ
เห็นหม่องละดอกละดอกสองดอกอยู่ครับ
ดอกสองดอกเนาะ
นี่ครับ นี่ หนึ่งดอกครับ ป๊าด งามครับ นี่ครับ หม่องนี้เป็นเห็ดกอบ่ กอขาวบ่
กอขาว
หลายดอกอยู่ครับ แต่หากจะเฒ่าปานนั้น
เละเอา
นี่ บานเข่งๆ ครับ
อันนี้ไม่ได้
อยู่แถวใบตองเนาะ นั่นแหละ ไม่เห็น นี่ครับ อยู่นี่สองดอก เห็ดเผิ้งขาวครับ
พี่ดอก
สองดอก ตาเรือครับ บ่ไกลกันครับ
เฮ้ย เผิ้งแดงเฮ้ย เผิ้งแดงคราม
เผิ้งเลย
เผิ้งดอกหล่อน
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้โห ดอกใหญ่แท้ นี่แซ่บไปได้เห็ดอันนี้นะ
หวานเนาะนี่
แม่น
<laughs> นี่ครับ ได้มาหลายมื้อนะ เห็ดดินครับ นี่ครับเบิ่ง สีเหลือง แม่นบ่ เบิ่ง นี่ครับ โอ้ เบิ่ง
อุ้ย ขาเพิ่นนะเฮ้ย
หากะเห็นครับ ย่างมาไกลเติบ จนขาลอยเลย
คนหลายหลายมื้อนี้
<laughs> หมู่ใหญ่ครับ หมู่นี้เนาะ
มันดอกหยังนะ เป็นกออีหลีเนาะ กอ กอก็ได้
มาส่องตาคือเก่าครับนี่ เบิ่งครับ มันดันใบตอง ไม้เขี่ยเลย โอ้ย เห็ดเผิ้งอันนี้ครับ
โอ้ โอ้ ออกมาเป็นกอเลย
ตอนแรกนึกว่าเห็ดกอกอ มันดันใบตอง
ดันใบตองมา มันยังดอกใหญ่กัน อื้อหือ คอเพิ่นน่ะ
เป็นน้ำห้างแท้ สวยแท้ เบิ่ง
ขามันแน่นขนาดเลยเห็ดกัน
ดอกบ่ใหญ่ปานใด
นี่คือตรงยกสูงจ้ะ โอ้ ห่างจัง
พาด สีงามแท้ เบิ่งครับ สามดอกงามๆเลย สีสวย
เขปีนเลยเดี๋ยวนี้
ย่างไปหลายโนนแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ได้บ่หลายมื้อนี้นะ
คนหลายครับ
เออ เห็ดมันเริ่มออกหน่อยแล้วครับ เนาะ เฮาก็รอชุดหน้าพุ้นล่ะครับ
รอจังหวะชุดหน้า
ชุดหน้าก็เป็นตาออกไวอยู่ดอกครับ
อีกจัก 4-5 มื้อเนาะ
เพราะว่ามันแดดแล้ว อ้าวแล้ว
เนาะ วันนี้คืออ้าวขนาดเลยนะคะ อ่อนแบบ
อ้าวแล้ว แดดแต่เช้าขนาดมื้อนี้ เอาไว้เที่ยวหน้าพุ้นละ
จ้ะ
ยังพ้อกันใหม่
รอบหน้าอีกจัก 5-6 มื้อนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิมาจอบเบิ่งใหม่
ครับ แม่น อาจจะเป็นเห็ดเผิ้งนั่นละ ออกต่อไปนี่
ค่ะ
เนาะ มื้อนี้เฮาก็ออกเมือก่อน สาวผู้ไทยกับบ่าวผู้ไทยก็สิกลับกาฬสินธุ์ก่อน
จ้ะ
ครับ เอาไว้คลิปหน้าคลิปในพุ้นละ จั่งพ้อกันใหม่ว่าเฮาสิไปหาหยังอยู่บ้านก็ได้เนาะ
ค่ะ
ว่าเห็ดเพิ่นละสิออกเนาะ มื้อนี้เฮาก็เมือก่อน
จ้ะ
เอา โชคหมานสุขุสุขคน
ค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็ได้ เอาไว้กับสาวผู้ไทยก็เมือก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ